สวัสดีค่ะ รถสูบส้วมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสูบส้วมสามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้ 2 เบอร์นะคะ 0918731104 0825508314 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับส้วม เช่น ส้วมกดไม่ลงนะคะ พอเรากดแล้วน้ำมันเอ่อล้นออกมาข้างนอก หรือส้วมมีกลิ่นเหม็น ท่อระบายน้ำตัน หรือบ่อดักไขมันเต็ม บ่อดักไขมันตัน หรือท่อระบายน้ำหน้าบ้านตัน หรือท่อบริเวณต่างๆ ตัน ก็สามารถโทรสอบถามทางช่างได้นะคะ หรือลูกค้าให้ทางช่างไปดูหน้างาน หรือประเมินราคาก่อนได้ หรือสอบถามราคาก่อนได้นะคะ ช่างพร้อมให้คำปรึกษาลูกค้าตามกรณีที่ลูกค้าสอบถามนะคะ ทางเราขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆ นะคะ ที่ใช้บริการทางเราค่ะ ขอบคุณค่ะ